สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ OhBIGz Channel นั่นเองนะผมและวันนี้เราอยู่เกม Summoner War กันอีกแล้วนั่นเองนะฮะ โดยในวันนี้ครับผมเราจะมาทำการเปิดเจ้า Pack นี้เลย นี่ครับผม Pack พิเศษรายเดือนนั่นเองนะฮะ ซึ่งจะสามารถเติมได้เดือนละหนึ่งครั้ง เออสำหรับใครก็ตามที่แบบไม่มีคริสตัลเอาไว้ฟาร์มไม่รู้จะเติม Pack อะไรเนี่ย บอกได้เลยว่าไอ้สอง Pack นี้ก็คุ้มอยู่นะ เออ รู้สึกว่า Pack หนึ่งเนี่ยจะราคา สามพัน บาท ส่วนอีก Pack หนึ่งจะราคาประมาณพันกว่าบาทมั้ง เออ เท่าที่ผมจำได้นะ ก็เรียกได้ว่าสอยมาแล้วครับผม แล้วก็วันนี้เราจะมาเปิดกันนะฮะ โดยเจ้า Pack นี้เนี่ยมันจะมีทั้ง rune ทั้งหินเสริมแล้วก็ที่สำคัญคือมี scroll แสงมืดด้วยเว้ยทุกคน ผมได้กลิ่นอมืดว่ะทุกคน เอ๊ะหรือว่ากลิ่นดีเคแสงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ตื่นเต้นไม่รอช้าครับผมเดี๋ยวเรามาทำการรับของกันก่อนเลยดีกว่ากดอัดคลิปยังโอเคอัดแล้วนะฮะอ่า scroll ส้มหนึ่งใบแสงมืดหนึ่งใบเดวิมอนหนึ่งตัวหินลีห้าเม็ดเงินอีกแสนสองแล้วก็ scroll แสงมืดสามใบนะฮะแล้วก็เงินอีกสองแสนสี่มาทุกคนเดี๋ยวเรากดรับ rune ก่อนรอบนี้ผมเลือก rune วิวมาเพราะว่า rune อี เอ็กซ์ ส้มผมมีเยอะแล้วใน ไอ ดี ไม่รอช้าครับผมทุกคนมา ชิ้นส่วนแรกสาม สอง หนึ่งไปครับผม โอ้โหแม่งเอ้ยตัด โอ้ยแม่งต้านทานกระอักเลือดเลยมันก็ดีกว่า Attack Fat Defense Fat เลือด Fat อะแต่ต้านทานอาจจะเอาไปใส่ม้าได้อาจจะเอาไปใส่ลูลูได้พอก้ำกลืนฝืนใจทนทุกคนสาม สอง หนึ่งขอสวยๆกว่านี้ไป โอ้ยได้อยู่ทุกคนได้อยู่ไม่แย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 ่แต่ก็ไม่ได้ดีนะฮะสาม สอง หนึ่งขอเม็ดสวยๆปึ๊บ โอ้ยไอ้นี้สวยทุกคนไอ้นี้สวยต่อให้ออฟลองมันจะไม่สวยเนี่ยแต่ว่าอย่าลืมว่ามันมีออฟห้อยออฟที่ห้าเป็น crit damage อันนี้ถือว่าสวยเลยนะทุกคนอันนี้ถือว่าสวยเลยถ้าเอาไปรีต่อเออผมอยากได้ rune แบบนี้แหละคือเดี๋ยวนี้ rune มันสามารถขี้โกงได้ด้วยเงินจริงอะทุกคนสามารถซื้อหินรี rune ไปรีได้เพราะฉะนั้น rune ที่มันแบบอนาคตไกลอะคือ rune ที่มีออฟห้าเป็นพวก crit rate crit damage เป็นแม่นยำเป็นต้านทานอะไรประมาณนี้ควรจะอยู่ที่ออฟห้าออฟอะไรก็ตามที่มันเสริมบวกเข้าไปอีกไม่ได้ควรจะเป็นออฟที่ห้านะฮะเอออะไรประมาณนั้นก็ถือว่าไม่แย่ทุกคนรอบนี้นะฮะมาแล้วก็หินเสริมขอเป็นเสริม speed สีส้มหรือว่าเลือดก็ได้สาม สอง หนึ่งไปครับผม แม่งเอ้ยมีสองชั้นทุกคนตื่นเต้นขอแบบดีๆไม่เอาแฟตไม่เอาแม่นยำไม่เอาต้านทานไปครับ อือหือ
ขอแบบดีๆ ไม่เอาแฟดไม่เอาแม่นยำ ไม่เอาต้านทาน
เค็มปิดเลยทุกคนแทบจะกดทิ้งได้เลยอ่ะแต่ก็เก็บไว้นะเสียดายนะแม่งเอ้ยสาม สอง หนึ่งปึ๊บอุ้ยสวยทุกคนอันนี้สวยมากอันนี้สวยมากอันนี้มาดีแล้วสวยงามทุกคนสวยงามสวยงามสาม สอง หนึ่งปึ๊บโอ้ยเยี่ยมรอบนี้เยี่ยมครับผมเน่าหนึ่งโคตรแจ่มสองถือว่าโอเคอยู่ทุกคนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยไอ้ Pack ที่ผมเติมไปเนี่ย สี่พัน กว่าบาทเนี่ยมันจะคุ้มไม่คุ้มเนี่ยมันอยู่ที่นี่แล้วเว้ยทุกคนมันอยู่ที่สี่ใบนี้แล้วตื่นเต้นเสียเหลือเกินให้ตายเถอะสี่ใบเลยนะเว้ยได้โปรละเกียร์หน้าเยเกอร์มาเกิดหน่อยโอนิมูชาธาตุแสงก็ได้อะไรก็ได้ที่มันแบบมาเสริมทีมป้องกันได้ทุกคนเงือกแสงก็ได้เงือกแสงตอนนี้แม่งอย่างโกงเลยเมียมืดก็ได้เอามาเล่นคู่แพนด้าน้ำนะฮะทุกคนครับผมอวยพรให้ผมด้วยเปิดใน channel สิบสองนี่แหละ
จะดีอะพี่
สาม สอง หนึ่งไปครับ อือหือ ใบแรกเค็มเลยนะฮะโอ้โหเมียวมันเมากูนี่แหละเมาเมาเลยเมาเกลือนี่แหละสามสองหนึ่งไปครับ อือหือ Inferno นรกอเวจีสามสองหนึ่งไปครับ อือหือ โอ้โหผาล่าสัตว์อสูรสามสองหนึ่งใบสุดท้ายแล้ว
Hello everyone.
ไปครับ โอ้โหเรียบร้อยทุกคน อ้ายแม่งเอ้ยคันเหลือเกินทุกคนอยากแบบกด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 แม่งไปให้หมดเลยนะฮะโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้เราๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะแล้วยังไม่จบครับผมคลิปต่อไปนี่มี to be continue ด้วยนะฮะ To be continue ของเราก็คือเจ้าแพ็คนี้ทุกคนแพ็กเกจต้อนรับฤดูใบไม้ผลิมาดูกันว่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิหรือว่าจะเป็นฤดูร้อนนรกนะฮะไหนมาดูที่มันให้แสงมืดกี่ใบทุกคนสองใบหูสองใบได้แสงมืดห้าดาวแค่สองตัวเองเหรอเนี่ยแย่จริง <laughs> อ๋อมืดตัว ดี เค แสงตัวนะเฮ้ยโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันครับผมกับแพ็กเกจต้อนรับฤดูใบไม้ผลินะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนครับผม <laughs> จริงๆเราก็โชคดีเรื่องหินเสริมนะทุกคนแต่ว่าไอ้ scroll แสงมืดแม่งแตกว่ะแม่งตุยนะฮะยังไงก็ถ้าใครจะเปิดสกง scroll อะไรก็ขอให้ได้ตัวที่แบบสมหวังดังตั้งใจแล้วกันนะถือว่ามี OhBIGz ฟาดเคราะห์ให้ดูไปแล้วยังไงก็ถ้าใครชอบก็ผมฝากกดถูกใจนะฮะแล้วก็ subscribe channel ของ OhBIGz กันไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปลงสุ่ม scroll หัวอุ่นๆแบบนี้กันอีกหรือว่ารีบงรีวิวเกมอะไรต่างๆนะฮะเออสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบายพี่ <laughs> กากเลือดไปแล้วครับผม